เมื่อวานนี้มีรายงานยอดผลิตรถยนต์เดือนกุมภาพันธ์นะคะอยู่ที่
ครับ
134,000 คันนะคะลดลง 19% year on year แล้วก็ลดลง 6% month on month นะคะสาเหตุหลักๆเนี่ยมันมาจากการ ยอดผลิตรถกระบะที่มันลดลงนะคะตามยอดขายที่ลดลงเพราะว่าบางบริษัทขายชิ้นส่วนนะคะแล้วก็มียอดขายลดลงจากความที่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าความเข้มงวดในการให้สินเชื่อในกลุ่มรถกระบะเองมันค่อนข้าง อนุมัติยากนะคะแล้วก็อีกทั้งในส่วนของ passenger car เองเนี่ยต้องบอกเลยว่าถูก รถยนต์ไฟฟ้าพวก EV อะค่ะที่นำเข้ามาทั้งคันนะคะแย่งส่วนแบ่งการตลาดไปโดยยอดขายในประเทศเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยนะคะ อยู่ที่ 53,000 คันนะคะลดลงถึง 26% year on year แล้วก็ลดลง 4% month on month หลักๆมาจากกลุ่มรถกระบะเช่นกันนะคะก็คือว่าความเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อเนี่ยมันยากจริงๆนะคะแล้วก็ประกอบกับว่างบประมาณรายจ่ายของปี
ครับ
24 เนี่ยล่าช้าออกไปจนน่าจะเดือนเมษาเลยนะคะก็ทำให้ตรงนี้นะคะมันกระทบต่อยอดขายในประเทศส่วนยอดส่งออกนะรถยนต์สำเร็จรูปเนี่ยนะคะอยู่ที่ 88,000 คันนะคะก็อาจจะโตนิดหน่อยนะ year on year แล้วก็โต 2% month on month เนี่ยตรงนี้เรียกว่าการเติบโตมันก็ไปตามการขยายตัวของเศรษฐกิจของคู่ค้าแต่ว่ามันมองว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างอยู่ในระดับต่ำมาเพราะว่าการขนส่งเนี่ย ใช้เวลาเพิ่มขึ้นจากผลกระทบทะเลแดงทำให้ต้องไปอ้อมแหลมกูดโฮปนะคะดังนั้นก็คงคำแนะนำ neutral นะคะต่อกลุ่มนะคะแล้วก็เลือกสแตนเล่นะคะ คงคำแนะนำ buy นะคะ target price อยู่ที่258 บาทนะคะก็ยังคงเป็น top pick นะคะก็คือชอบมากกว่า SAT เพราะว่า SAT เนี่ยมีตัว เครื่องจักรกลอุตสาหเครื่องจักรกลการเกษตรเนี่ยนะคะเป็นตัว drag ของเขาอยู่นะซึ่งสแตนเล่เนี่ยตอนนี้ก็ดูภาพที่จะค่อนข้างสดใสกว่าแล้วก็เงินปันผลมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะพี่บู
ครับก็สรุปแบบนี้นะครับว่าอุตสาหกรรมรถยนต์มันยังเป็นช่วงรอยต่อนั่นแหละนะครับก็บ้านเราทำสันดาปเยอะนะครับสินเชื่อระยะสั้นก็ไม่ค่อยดีทั้งยอดผลิตยอดขายในประเทศเนี่ยก็อ่อนๆลงนะครับ ในแง่สแตนเล่เนี่ยจุดที่น้องหวานมองนะครับก็เพราะว่ายอดขายไม่ดีแต่ว่าเน้นบริหารต้นทุนนู่นนี่นั่นนะครับก็การจ่ายเงินปันผลในฐานะหุ้นเด่นเงินเด่นด้านปันผลเนี่ยทำได้ต่อเนื่องนะครับเชิงกลยุทธ์ผมคิดว่าเห็นด้วยถ้าหลายท่านอยากจะแบบหาสักหุ้นหนึ่งในกลุ่มยานยนต์เนี่ยก็ให้มองสแตนเล่นะครับแต่ถ้าท่านไหนมองว่าอุตสาหกรรมมันยังเป็นรอยต่อให้มันผ่านพ้นไปก่อนคิดว่าหลบๆไปก่อนได้นะครับผมแชร์มุมมองกลยุทธ์ประมาณนี้นะครับ